นแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่ หลับตานอนทอดทอนหรือดี นอนที่นี่2 คืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่า
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่3ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่2 เมษายน พุทธศักราช 2498 สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ถวายพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดากิติวัฒนาดุลโสภาค เมื่อทรงพระเยาว์ทรงศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดาทรงสำเร็จการศึกษาสอบไล่ได้คะแนนเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยทั้งชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาแผนกศิลปะ จากนั้นทรงสอบคัดเลือกได้เป็นนิสิตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แม้จะต้องทรงปฏิบัติพระกรณียกิจระหว่างที่ทรงศึกษาด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระปรีชาสามารถในการศึกษาจึงทรงสอบไล่ได้เป็นที่หนึ่งตลอดทุกปีการศึกษา ทรงสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2519 ทรงเข้ารับพระราชทานปริญญาอักษรศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาวิชาประวัติศาสตร์และเหรียญทองเรียนเยี่ยมตลอดหลักสูตรเป็นที่ปลื้มปิติในพระเกียรติคุณกันทั่วไป
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป